เริ่มฮะ เกมแรกนิกมาชนะไปมาดูเกมนี้ขึ้นมาครับไวกิ้งจะสไตล์กลับมาหรือเปล่าฮะเสมอกัน 1-1 ต่อกันในเกม 3 การเกิดสุดของมิราเคิลครับจะสุดแค่ไหนฮะ เซนไปแล้วถอยคูโรกี้เดี๋ยวดูท่าทางเจ็บหนักเจอแบทเทิลฮังเกอร์ฮะแล้วก็รอไลท์ไซอาเรสลุดย้ำอีกรอบ แบทเทิลฮังเกอร์ไปแล้วเฟิร์สบัตครับเป็นโทบีฮะ สังเวยคูโรกี้แขนกลไปครับผม เข้าเป็นแนบเจอแบทเทิลฮังเกอร์แล้วก็สไตอาเรรัวฮะ โดดมาตีเซนเจสครับผมเปียวซ่าท้ามาลึกอยู่แล้วก็ไม่รอดฮะ สกอร์เป็น 0-2 ครับ ตอนแรกพี่แกพยายามจะเลี้ยงครีผมไม่ให้เข้า tower ฮะเดี๋ยวมันดันสูงครับ แต่กลายเป็นว่าเข้าเปิดไซเลนแชนนะผมเจอเขาก็โดดใส่เหมือนกันฮะ เรลิน เสากระตุกไปผมนี่ก็เคว้งอีวิตัสปิดไปได้แบบปั๊มเฟลิฟายครับเอาโดนฮาร์ปี้สตอมคาร์เตอร์ช็อตไปฮะ ไม่รอดครับเทนเจีเอช เปียวซ่าไม่ไหวแล้วตอนนี้3 นาทีผ่านไปก็ 0-3 เลยครับจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับทางด้านฝั่งทีม ไวกิ้งฮะ แต่ตัวนิกมานี่มีตัวเก็บเวลแล้วก็แบบสแตนนะ ไม่ได้มีแก๊งอะไรหนักๆขนาดนั้นครับมีไวเปอร์แก๊งหนักฮะ บางนี้ก็บวกการพิษยันลงต่อใส่เล่นบูมฮะเป็นฝ่ายนั้นคุโรกี้ละลายพอส่วนทางด้านของบูมก็ละลายแลกกันกับคุโรฮะ โอโนสเปียเข้าไว้ตีเน้นใส่เล่นไวเปอร์ครับ ต้องมีคนมาช่วยทำ damage ไอไซเรเปิดไปแล้วพิษก็การเดอร์เซนลีไปก่อนตายฮะดับเบิลคิวนั่นวีฮาสเปซกันไปให้แอนติเบตฟาร์หรือเปล่าครับส่วนนั่นเฟลเลตบอยที่มีครอบจับตายนะ ถึงใช้ไปครับผม ดิเมทรีเช็คครับผมพลังแห่งการได้ครับส่วนนั่นโดของฝั่งบูมครับ จัดการคุโรกี้ไปฮะเวทมันเงินนำ 2K นี่กินอร่อยฮะ ไวเปอร์สไตล์ครับพอยซันแท็กลงรัวๆ ท่านั้นบูมไม่รอดนะ ปิดไปลงรั้วเซเลรีตายครับผม ละลายทิ้งไปแบบง่ายๆฮะ เบอร์สกคอดึงไว้ครับแบทเทิลดักเกอร์ย้ำต่อไลท์ไซเรเปิดบทดีคอนด้าเบลและสับแตกไปฮะชนะดูของฝั่งวีฮาเรียบร้อยไปครับ ตกย้ำต่อไปซาวครับดึงถอยลีกู้กลับไป ด้านล่างนี่พุชไปต่อครับทนแชช เกมเดินเบลตี้ลูนไปฮะแล้วก็นี่ก็เป็นแฮนด์ออฟไม่ได้ผมเห็นว่ายังไงต่อดีครับฝั่งนี้ตายของคุโรฮะ ล็อกไว้ต่อพิษไปลงไปอันหนักที่นั่นเองเชทเทครับ แล้วฮุกมาเต็มครับผมจับ ตึงขึงไว้ครับผมเรียบร้อยฮะเซเลลี่ตายครับ คิลลิ่งสเปดเจเอชครับผม อาพีจับรวบตึงกันมาจังหวะนี้ ไวเซเรเปิดย้ำต่ออารามิดยืนหยัดโซ่ไปฮะอารามิดตายผมล้อเดินท้อจับเราไว้ลบพลาสติกของนั่นเอเชเทตตายครับผม อันนี้ก็มาเปิดเซอร์คอใส่เต็มครับผมโดนไปสองยิงอัดปืนเยอะต่อผมตอนนี้ดูอัดไปดีนายทิ้งไม่ได้ผม ดาเมจเด้งมาผมเราฮุกมาย้ำต่อทีครับตัดทางด้านตัวของฝั่งโทบีไปฮะ นี่ก็ตีแบบไม่หยุดยั้งจริงๆครับทูโรกี้พยายามจะจุกหยอกโยกหลบไปมานาวอยมาต่ออ้าวแล้วตอนนี้ก็แลกกันครับผมระหว่างดูมแล้วก็ท่านอันไดอิงครับบิงมาครับมิราเคิล ใส่นั่นแชทผมแล้วก็ รอจับล็อกไว้พิษยันลงต่อใส่เอนเชเทครับเอนเชเทน่าจะไม่รอดแล้วละลายไปฮะ เข้ามาหาถึงที่อีกครั้งครับ เลยก็คอฟดึงไว้ต่ออีกที มาบนคอครับผมหน้าโลชาโนเนียแล้วกูหน้าเบชีใส่เนอร์จีเอสครับ โยกมาก่อนรอ BKB เทือนบูหมดก่อนแต่เลือดก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ฮะและเซเลรี่ตายมิราเคิลครับเขามาโชว์หรือเปล่าเอาคูโรกี้ก็ไม่รอดผมโดนเนอร์แชทที่หัวตายฮะ หลังนี้มิราเคิลเคาน์เตอร์สเปลไว้ก่อนครับ โดนช้อนหน้าเปิดจังหวะแรกอีก10วิดูได้ครับผมและอาร์พีจับรวบมาเต็มครับทางด้านไมโครโทสกีเวอร์อัดเข้าใกล้ๆแล้วตีมิราเคิลครับไม่รู้จะเดินตีใครโดนเบอร์เซอร์คอยอีกครั้งผมแล้วก็เรียบร้อยผม เซิร์กอัดหนักจัดเต็มครับ จับเล่นเบดเมลก็มีตายแน่นอนครับแอนติเมตครับแพ้ทางจะจัด อีกเกนซีครับผมหมดดงครับและ เงินเป็นของเดินทีมไวกิ้งฮะ มาจังหวะนี้ครับเปิดโฮคล็อกน้องคู่ไว้ฮะ โดดก็โดดไม่ได้เสียเนเจสไปอย่างรวดเร็วเหมือนกัน โอ้ดาเมจเวทก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย โดดมาต่ออีเวนต์ดึงไว้ครับผมอินฟเรดก็ไปเรื่อง GH ก็ตายไปเดียวฮะ เมกาคิวครับของนันชัชสก็ขอดอกมีครับอาร์พีจับรวบมาเต็มโดน2สกีเวอร์กระชากต่อหรือเปล่าไม่กันตัวฮะ ทางฝั่งแชทโดนออกไปได้รอส่วนด้วยโคโนไหมครับคูโรกี้โจกหลอกกันไว้ก่อนครับผมแล้วก็เกือบตายไปเซเลรีครับผมเรียบร้อยมันก็คอลงพื้นครับผมแล้วโคโนสเปียก็มาอัดแอนติเมตครับแล้วกูหน้าเบสเปิดไปแอนติเมตตอนเปล่าโดนดูอีกด้วยครับผมออินใส่ AM แลกกลับไปแน่นอนแอคครับแล้วนี้ยิงแปะย้ำต่อที่อาราเมส โอเคแฟลสกีเวอร์กระชากตีอีกหนึ่งที ตีอีกหนึ่งทีเรียบร้อยอารามิสตายครับผม19-16ก็ตอนนี้เงินนำอยู่ 3K ครับไวกิ้ง เซอร์เคิลคอมาต่อจังหวะนี้ฮะ ทางด้านนี้ลากูน่าเบแล้วก็สับแตกไปฮะวีฮาตายครับผม ให้กราวเขาให้กราวท่องไว้ฮะ เข้ามาโดนๆนี่อาจจะแตกพ่าย อาจจะมั่นใจในทางด้าน vision ตัวเองแหละฮะแต่เขา smoke มา จะเป็นเดือดกันไว้ผมแล้วไล่ตีด้วยคุณโลกี้ครับด้านนี้จับล็อกลงย้ำต่อฮะ GH ฮุกต่ออีกแล้วรอบผมจัดการเซเลรีไม่ได้ไม่มีคนทำ damage ช่วยแล้วก็จะเจ๊งหรือเปล่าเว้ยตายครับผมตามตกกันไปฮะคุโรกี้ GH ครับ อันดาอิงแล้วก็คอปเบิร์ก พอมาวันนี้ครับชีเวอร์ไป RP จับรวบตึกมาเฉือนย้ำต่อผมมานาวอยอัดคู่ไปอารามินตายผมไซเซเรหยุดไว้ใส่ด้านของฝั่งแอนิเมตโดนโคโนอีกแล้วผมยังไงต่อครับคุโรยิวให้ประคบประงมประคบประงมไม่ไหวผมเจอด้านของเซเลนีมิตันวิ่งตามผมทำ damage ไปและแชนเลยผมบอสเตอร์คิวแล้วขึ้นบอลไลน์พุ่งมาหนึ่งจับล็อกไปฮะ ทางด้านนี้ครับผม รีเฟสต่อแล้วลุยต่อหรือเปล่า GH ครับโบยดันไปที่ขึ้นมาตีใส่คุโรกี้ โรกี้ฮิลสวนไปแล้วถอยไม่ได้ผมแชทก้อนไลน์ผม double kill ฮะ ไวเปิดเจอแล้วผมกระโดดตีต่อเรียบร้อยครับ triple kill ครับบิยอนก้อนไลน์
Page in history ends.
เอบีแล้วโคโนเน้นๆครับใส่เต็มไปฮะ รุบยาวต่อไวเปอร์ตายอาร์พีอันแนวหลังโดนสาผมมิลเคิลพยายามจะกวาด มานาวอยใส่เข้าไปแหลกหมดครับเป็นอารามิสเซเลลีครับทำหน้านั้นแชทก็การคุโรฮะตีเสาแตกไปแล้วถอยกลับฮะบูมจะรอดหรือเปล่าบูมไม่รอดครับผม ลงไปรับครั้งที่สองไม่ทันแล้วฮะ ล่างกันต่อเนี่ยครับไวกิ้งมาทุก timing โคโนฮะ ส่วนทีมนิ่งมาเนี่ยก็โดนครอบตลอดฮะ โดน blink ไปครับโนบิก็ blink ตัดไปก่อนเอา illusion มา อุ้ยเอ็มได้เข้าไปบอกใส่หนักจัดเต็มบอกติดลิงเคนหรือเปล่าเว้ย เข้าไปทำรีเลชั่นหนึ่งครับผมเมื่อกี้จะ ใส่หนักครับผมเอาด้านหลังโดนล้วงหรือเปล่ามันซื้อคอดึงไว้แล้วสับแตกไปเลยครับมีฮาตายไม่มีบายฮะ จ้าดีอาร์พีจับรวบเต็มใส่เปเลตบอยแต่ก็ไม่มีคนทำ damage ครับบุกมาต่อหนึ่ง step knockback ก็ต่อทีมิราเคิลเฉือนบอยครับผมไม่เข้านะฮะแล้วตอนนี้เก็บนิ่มๆเน้นๆครับเก็บใครก็ได้ตายกันไปหมดเลยครับ ด้านตัวของฝั่งแอ็กซ์ผมรอเบอร์เซอร์เกอร์คอ เบอร์เซอร์เกอร์คอดึงไว้ใส่เต็มครับผมไม่รอดไม่ได้เดินครับมิราเคิลครับเกิดขึ้นมาแล้วตายย้ำกันต่อฮะ ตี tower ด้านล่างกันต่อไปครับตอนนี้ไวกิ้งฮะ โดดมาย้ำต่ออินฟอร์เมเข้าไปใส่ครับ GS ฮุกมาต่อหนึ่งทีรีเฟซแล้วเอาฮุกหนีครับเพื่อนไม่รับครับเพื่อนไม่รับได้ไงต่อสตันใหญ่เปิดสวนไปครับ RP จับรวบมาเต็มแต่ว่ามีแอคเปิดสเกิลคอผมรวบหมูอยู่นี้เปิดเลื่อนตัวของฝั่งเบนเมลรอบทิศทางไปผมแล้วตายผมไปคอนโทรฮะทางด้านตัวของฝั่งมิลเคิลก็ไม่รอดแล้วโคโนปิดเยอะต่อเซนวีฮาในวันนี้ฮะ เรียบร้อยไปครับผม ตัวซ้อนกันหลายก๊อกเหลือเกินฮะแม้ว่านิกมาจะตัดแล้วครับ แตก4ครับทีมนิกมาฮะ และจีจีคอผมคุโรกี้ครับรอจังหวะ อยู่นะเผื่อว่าฝั่งตรงข้ามบ้านที่ตีบาแรกครับผมก็สามารถสู้ได้อีกไฟหนึ่งครับแล้วไวกิ้งก็ตีเสมอกลับมาได้ครับเสมอ 1-1 ครับทีมนิกมา
ปวดเก๊านอนไม่ได้ดีเลยมีอะไรให้ดูพอดี
โอ้โหเอกชัยผม44 ดาวครับคุณพวัฒน์ครับ50 ดาวขอบคุณครับ ไวกิ้งชนะไปฮะเกมนี้ 34-25 ใน 36 นาทีครับ ค่าแบบยาเฟเลตบอลนี่ 14-0 ฮะแบบเดือดจริงๆ คือโคโนเนี่ยมาครอบค่าแอนติเมตโดยเฉพาะนะเพราะว่าวงนอกก็มีคนทำ damage อย่าง ลีน่าเอยหรือว่าทางด้านเอนชันเทชฮะรวมไปถึงดูที่ ดูอัดทางด้านแอนติเมตฮะปล่อยไปฮะซึมๆยาวๆ เกมนี้คือฟาร์มไวมากๆแล้วแหละ แต่ว่าในส่วนของ ฝั่งคนอื่นนี่มันเก็บเวลหนักเกินไปนะไวเปอร์เอยแม็กนัทเอยเงี้ยแอนติเมตเอยทำให้เลนอาจจะระเบิดนะจังหวะ teamfight ก็อย่างที่เห็นครับ พอระเบิดมาตั้งแต่ช่วงเลนเก็บเลเวลเนาะก็ จะเป็นผล ทำให้ ช่วง teamfight เนี่ยต้อง counter attack เดียว และ damage ไม่พอครับส่วนไวกิ้ง damage ล้นๆนะมีแอคแบบเบดเมลคอลีน่าสแปมวงนอกดูแบบพื้นไฟเผา แล้วก็ไหนจะแบบ ดูมตัดออกไปจาก fight อีกหนึ่งตัวฮะไม่แอนติเมตก็โดนไปที่ทางด้านตัวของแมกนัทไวเปอร์นะฮะ